สวัสดีจ้า วันนี้ก็ 10 เมษาเพิ่งตื่นนะคะ ดูกันแล้วกัน ก็คืองงตัวเองเหมือนกันว่าถ่ายทำไม ตื่นขึ้นมาก็เก็บไว้นั่นแหละ ดูไปเถอะ เจอกันทุกวันเลย <laughs> เจอกันทุกวันเลย มาพบกับพิมนะจ๊ะ ก็ต้องลงครีมกันแดดกันก่อนเนอะ ครีมกันแดดก็ใช้อเนซ่านะคะ ไม่ได้ขายของอะไร ก็ทาเยอะแบบนี้แหละ คือเป็นคนที่ทาเยอะมาก เพราะว่าหน้าใหญ่นะคะ ลิปนิดหน่อย อันนี้ก็คือเดินหา ตอนแรกคิดว่าน่าจะเดินหาอี ที่หนีบผมนี่แหละ แต่ว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วก็เลยงงว่า เอ๊ะ หาทำไม นะคะ อันนี้ก็มาตอนนั้นตัดผมหน้าม้าเห่อนิดนึงเนาะ ก็จัดหน่อยจัดหน่อย แต่สุดท้าย ก็คือเก็บผมเหมือนเดิม ไม่ได้โชว์ให้เพื่อนดูนะคะ
พร้อมไหมคะแม่
สิ่งตัวนี้คือกระเทยมากแม่
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะไปสอบความถนัดแพทย์แล้วค่ะวันนี้ค่ะ
<laughs> สู้ๆนะคะแม่
สู้
แม่ก็ให้กำลังใจเสมอค่ะ คุณมาลี อันนี้ออกจากโรงแรมนะคะ ก็ฉันจองเอง อะไรเอง เก่งสุดๆถ้าอยู่ในลิฟต์ยังจะถ่าย
ที่เราจะไปไหน
ที่จริงอีคลิปนี้มันเป็น slow motion นะคะ กูก็เลยงงมาก ออกเดินทางค่ะ 7:05 น.ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ไหนไม่เห็นเลย
เข้าไปเข้าไป ม.บูรพานะคะ เรามาสอบที่โรงเรียนสาธิตนะคะ จังหวัดชลบุรี อยู่ในม.บูรพานะคะ นี่เห็นปะล่ะสวยงาม ถึงแล้วจ้ะ ถัดมาดูชื่อเห็นปะ คือมันอยู่อันดับ3อะเห็นไหม แบบพิมพ์พัฒน์อินทร์ นั่นแหละ ของเพื่อนโทรและของฉัน โทรหาทุกคนไม่รับสักสายค่ะ
เย้ เสร็จแล้วทุกคนแบบ ข้าจะร้องไห้ ก็ตอนนี้ก็สอบความถนัดเสร็จแล้วนะคะ ก็แบบ เป็นไทยแล้วทุกคน อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆชีวิตของ gloriapym มัน จบแล้วปีนี้ เจอกันใหม่นะคะ เราก็รอแม่ต่อไปตอนนี้
ค่ะ
ดีใจแหม
ดีใจค่ะสอบเสร็จแล้วปลดเปลื้องภาระแล้วตอนนี้รอลุ้นอย่างเดียวค่ะ
ไม่อะคนหนึ่งได้40คนหนึ่งได้45อีกคนหนึ่งได้41 <laughs> ไม่รู้ค่ะว่าจะต้องตอบอะไรนะคะ แต่ว่าที่แน่สอบเสร็จแล้วค่ะ บายบาย บายบาย
ก็บอกว่าอย่าเพิ่ง นาน ติดแล้วนะคะ ติดแล้วค่ะ ได้กลับมาแล้วค่ะ ติดมอนะคะ มอบูค่ะ ขอบคุณค่ะ
พิมผมเละ นี่มาหอพัก โอ้ยไม่เห็นหน้าพ่อเลย ฮาย
เนี่ยมอง
ม.บูรพา แต่อันนี้มันเป็น มามอบตัวนะคะ ไม่ใช่มอบตัวทำสัญญานะคะ
มีที่เรียนแน่นอนแล้วค่ะน้องพิมอ่ะสบายแล้ว แม่ไม่ต้องเหนื่อยแล้วอีก6 ปี ไม่ต้องเหนื่อยอะไรอีกแล้วค่ะแม่
แม่พิมพ์เหนื่อยนะ
เหลือพิมพ์เหนื่อยคนเดียวเพราะว่าพิมพ์โตแล้วอายุ 20 แล้วค่ะ
ไม่เอา
ไปบวกกับพระขมลเหลือไม่เท่าไหร่เองตอนแรกแกก็จะเอาเยอะเหมือนกัน แล้วแม่ก็กำไรเท่าไหร่กำไรเกือบ30อ่ะ โดยที่แบบว่า อะไรทั้งหลายแหล่เพราะฉะนั้นพ่อก็ต้องคิดพ่อต้องเข้าใจ